คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ สำนักเด็ดที่ทุกคนรอคอย หนุ่มสุพรรณ แอดเบดพารวย และสายในบอกมา แต่ก่อนจะไปดูแนวทางแม่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับแอดเบดพารวย งวดที่แล้ว 1 มีนาคม ก็กลับมาทำผลงานปังๆ แบบสวยๆ เข้า 97 ค่ะ ซึ่งผลงานล่าสุด 4 งวดของเขาก็หลุดแค่งวดเดียวเท่านั้น เข้า 3 งวดเลยนะ มาตามกันต่องวดนี้เลยค่ะ 16 มีนาคม แอดเบดพารวย รัฐบาลไทยให้ฟันเน้นๆ 3 ตัวมี 919 กับ 909 2 ตัวให้อัด 19 เน้น 09 กับ 06 ให้อัด 9 เน้น 9 เหมือนกับแอดเสรีเลยค่ะ และ 909 กับ 099 ยังตรงกับแอดเสรีด้วยนะ 909 กับ 099 ก็น่าลุ้นเหมือนกันค่ะ มาดูกันว่าเลขของแอดเบดพารวย งวดนี้จะเข้าอีกไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันกับเลขสายในบอกมา งวดที่แล้ว 1 มีนาคม ให้เด่น 9 รูด 9 แต่ไม่มี 79 น่าเสียดายมากค่ะ มาลองดูกันต่องวด 16 มีนาคม สายในบอกมา บอกว่าถ้า 7 มา 100% ต้องมา 70 71 กับ 72 แน่ๆ ให้เน้น 71 17 ขอให้โชคดีเป็นของทุกท่านนะ จะมาตามที่บอกไหม งวดนี้รอลุ้นกันค่ะ มาดูกันว่าเลขสายในบอกมา จะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ และมาปิดท้ายกันกับแนวทางที่หลายๆคนรอคอย หนุ่มสุพรรณ งวดล่าสุด 1 มีนาคม ก็เข้าเลขเด่นเลข 3 และเข้า 2 ตัว 30 ค่ะ สำนักนี้แอดมินก็ติดตามเข้ามายาวนานมากๆ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ 10 งวดแล้วนะ ซึ่งเลขเด่นเลขวิ่งของเขาเข้าแทบทุกงวด เลข 2 ตัวก็เข้าทั้งหมด 8 งวดเลยนะ หลุดไปแค่ 2 งวดเท่านั้น ถือว่ามีผลงานดีเยี่ยมมากๆ และงวด 16 มีนาคม หนุ่มสุพรรณก็ให้มาแล้วค่ะ ให้เด่น 9 กับ 0 2 ตัวเจาะให้เน้น 90 91 92 00 01 กับ 02 ถ้ามองเด่นเน้นทาง 9 ก็จะตรงกับแอดเบดพารวย และแอดเสรีเลยค่ะ สำหรับคู่เด่นจะตรงกับแอดเบดพารวย เลข 90 กับ 91 นะคะ 90 กับ 91 น่าติดตามเลยนะ 9 ต้องมาแล้วไหมงวดนี้ มาลุ้นกันว่าเลขของหนุ่มสุพรรณงวดนี้จะเข้าอีกไหม ก็ขอให้เข้ายาวๆสัก 5 งวด 10 งวดไปเลยนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ และขอบคุณสำหรับกำลังใจ การรับชม การกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปัง รวยรวยรวย ในงวด 16 มีนาคมนี้ค่ะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ